สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับฟาร์มมีศรีสุขอีกแล้วครับท่าน ผมสั่งแผงโซล่าเซลล์มาครับ คือแผงโซล่าเซลล์ที่ได้มาก็จะเป็นชุดประกอบครับ ผมจะสั่งมาติดตั้งเอง ก่อนอื่นเราต้องมาตรวจสอบก่อนครับ ตรวจสอบเพราะว่าทางร้านเพิ่นบอกให้อัดคลิปในการตรวจสอบแผงถ้าเสียหายเพิ่นจะรับเคลมครับ เคลมให้เบิดเลยครับ ก็มีอุปกรณ์มีกล่อง control มีเชือกนะครับ ดียังมีของแถมครับ ทางร้านเพิ่นแถมเสื้อมา เสื้อช็อปมาผมก็เลยใส่ เลยใส่ทำงานพอดีเลยครับ เสื้อกันแดดนะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวปั๊ม ปั๊มฮันโนโลนะครับ ฮันโนโลตัว สิบห้า คิว ตัวใหม่ล่าสุดครับ ทางร้านเพิ่นบอกว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้จะเป็น สิบสี่จุดห้า ครับ ตัวนี้จะเป็น สิบห้า คิว ต่อมาครับก็เป็นขั้นตอนการขึ้นแผงครับ ขึ้นแผงโครงสร้างครับ เอาแผง แผงโซลาร์เซลล์มา มาต่อเข้ากับโครงสร้างครับ แผงที่ได้มาทั้งหมด สาม แผงครับ เป็น สาม แผง สาม แผง อ่า เป็นโมโนครับ โมโน โมโนฮับเซลครับ โมโนฮับเซล แผงจะเป็นยี่ห้อ พานาโซล่าครับ พานาโซล่า สี่ สี่ร้อยวัตต์นะครับ ก็มาติดตั้งประกอบเองครับ เฮ็ด เฮ็ดกันสองคนครับกับทีมงานนะครับ เพิ่น เฮาก็แค่มา มาเฮ็ดตามแบบตามโครงสร้าง พอเฮาขึ้นแผงขึ้นหยังแล้ว ตอนนี้มาต่อครับ ต่อสายครับ ต่อแบบอนุกรมครับ สายที่เป็น สายนี้จะเป็นสาย เอ็ม ซี โฟร์ ครับ ที่เพิ่นประกอบเข้าหัวไว้แล้ว เฮามาแค่ แค่จุบใส่กันครับ ตามล็อกครับ จุบใส่กันนะครับ ก็ เอ็ม ซี โฟร์ แล้ว เฮาก็สิต่อไปที่ตู้ control ครับ ที่เฮา ที่เฮาติดตั้งไว้ตู้ control ฝั่ง ฝั่งทาง ฝั่งทางติดติดกับบ่อบาดาลนะครับ นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นการต่ออนุกรมนะครับ บ่ยากครับตัวนี้ ก็เพราะว่าหยังเราก็ มีความรู้อยู่พื้นฐานในเรื่องนี้อยู่แต่บ่บ่ได้ถือว่าเก่ง ก็มันอาจจะช่วยลดต้นทุนให้เรา ไป หลายเติบครับ คันจะให้ช่างทีมงานเขามาติดตั้งให้เลยนี่ ส่วนต่าง จากราคาซื้อมาชุดประกอบนี่ ราคาส่วนต่างเป็นหมื่นนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเลยส่วนต่างเป็นหมื่นนะครับ แต่คันไผเฮ็ดบ่เป็นอย่าเสี่ยงครับตรงนี้ ทีนี้ผมก็ลองเฮ็ดก็บ่ถือว่ายากครับ พอติดตั้งแผง ติดตั้งกล่อง control ไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราจะมาหย่อนปั๊มครับ หย่อนปั๊มปั๊ม submerse บ่อผมเป็นบ่อห้านิ้วครับ บ่อห้านิ้วผมใช้ เชือก จับระดับเบิ่งแล้วครับ ผมจะหย่อนความลึกอยู่ที่สี่ท่อนครับสิบหก สิบหกเมตรครับ ปั๊มผมอ่าไอ้บาดาลผมจะจะลึกประมาณยี่สิบเมตรครับ แต่ก็เลยต้องหย่อนไปสี่ท่อนผมเตรียมไปยี่สิบเมตรพอท่อนหนึ่งสองเมตรผมก็เลยบ่หย่อนผมหย่อนแค่สิบหกเมตรก่อนครับอีกสองเมตรบ่ได้ใส่เข้าไปครับ อ่าถ้าเบิ่งน้ำแต่คันน้ำมัน คันน้ำมันขาดผมอาจจะหย่อนเพิ่มอีกสองเมตรครับ นี่แหละครับมันจะกลายเป็นสิบแปดเมตรคันแม่นหย่อนเพิ่มแต่ แต่ผมหย่อนไปก่อนครับ สี่ท่อนสิบหกเมตร นะครับวิธีการบ่ยากเบิ่งครับมัน ก็คือเสือก
สามแผง
สายไฟ นะครับ
สามแผง
ต่อมาผมก็มา
สามแผงไอ้สามแผง
ให้เบิ่งครับ
mono half cell
แผงที่ติดตั้งแล้ว
สามแผง mono half cell ยี่ห้อพานาพานาโซล่านะถ้าจำไม่ผิดนะ
นะครับ เป็นแผงอ่า mono
พานาโซล่า
half cell
แมนบอ
นะครับ แผงยี่ห้อ
แมนครับยี่ห้อพานาโซล่า
พานาโซล่าครับพานาโซล่า
เนี่ยที่เนี่ย อ่า
ส่วนตู้ control
ชุดสีไทยปั๊มไม่ใช่เป็นอ่า
นะครับเป็นกล่อง control ของฮันโดโลครับ
จะเป็นตัว
ฮันโดโลปั๊มกับปั๊มฮันโดโลครับมาพร้อมกันครบเซตประกอบเรียบร้อยครับ
เจ็ดร้อย ห้าสิบวัตต์ เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ครับ อ่าระดับน้ำตามที่ร้านเขาบอกเขาว่า
นี่ครับนี่คือการต่อระบบน้ำเข้านะครับ
สิบห้าคิว ผมเห็นตัวล่าสุดเลยสิบสี่คิวสิบสี่จุดห้าคิวมาตัวนี้สเปคนี่สิบห้าคิว
ต่อหน้าสายเข้าไอ้กล่อง control นะครับ
ตาม name plate เลย
ตัวนี้ล่ะเดี๋ยวเรามาเปิดแล้วก็มาเบิ่งน้ำกันครับ
บ่ได้ตัว บ่ได้ยังเลย
ว่าน้ำจะดีส่ำใด
นี่คือตาม name plate
นะครับ
นะเป็นไงครับ
น้ำจะดีส่ำใดนี่เบิ่งครับหลังจากที่เปิดน้ำขึ้นมาแล้ว
ใกล้ๆ ครับ
ท่อสองนิ้วนะครับตัวนี้จะเป็นท่อสองนิ้ว
แผงโซลาร์เซลล์สามแผงครับ
ท่อสองนิ้วน้ำเต็มครับตอนนี้เวลาเวลาบ่ายสามนะครับ
พอสองอยู่ครับ
บ่ายสามโมงนะครับ
เต็มดีป่ะครับ
ก็ออกไปทางเย็นแล้ว ไม่ใช่ช่วงที่แดดเต็มที่นะครับตอนนี้บ่ายสามโมง
เต็มดีไหม
นะครับน้ำออกมาก็ยังบ่ทันใสปานใดยัง ระดับหนึ่งอยู่
นี่แหละครับ
สิ่งที่ผมต้องหาคือ
ถามอยู่ประมาณชั่วโมงนึงน้ำจะบกบ่
น้ำมันตกลงใส่ดินโดยตรงเดี๋ยวดินมันจะทรุดลงอ่า
ดินมันจะทุด เอาไปหายังมาลองก่อน
ดินมันจะทรุดลงลงไปในในในสระนะครับผมเลยต้องหาแนวมารองครับพอดีมีอ่ารางน้ำสังกะสีอยู่อยู่ที่เอาไว้นำนะครับ
ใช้ไปเรื่อยเลย
เลยจะเอามารองนะครับ เบิ่งน้ำไปก่อนครับตอนนี้ ซึ่งน้ำที่ออกก็ ผมตั้งเป้าว่าจะสูบ ใส่สระนี่ครับให้มัน ให้มันมีน้ำเหลือเพราะว่าตอนนี้ปั๊มไดโวที่ผมที่ผมมา ติดไว้ใส่รดน้ำรดน้ำต้นไม้ มันถึงตรงขอต่อปั๊มแล้วคันคันผมบ่ฟ้าวเฮ็ดนี่มันผมผมย้านน้ำมันแห้งพอน้ำแห้งแล้ว ปั๊มมันจะไหม้ครับมันจะเสียหายก็เลยต้อง ติดชุดนี้ลงมา ซึ่งก็เก็บเงินมาระยะหนึ่งครับก็เลยต้องได้นี่นะครับพอได้ตัวรางน้ำสังกะสีมา เลยเอามาลองให้น้ำมัน ตกลงล่างครับตกลงไอ้ดินเดี๋ยวดินมันจะพังลงไปใส่น้ำน้ำสระ นะครับ ก็ ให้มันมันตกลงไปทางล่างนะครับประมาณนั้นครับ นี่แหละ ตกใส่ล่าง บ่ป้องกันการตกลงดินโดยตรงนะครับ นี่แหละมองมือ มันจะมีระดับน้ำเบิ่งเบิ่ง เบิ่งมือหนึ่งมันจะได้ส่ำใดตัว ตัวระดับที่ผมหย่อนเนี่ยครับระดับที่ผมหย่อนสิบหกเมตรเนี่ยน้ำมันจะอยู่ระหว่างแปดถึงสิบคิวครับ ต่อชั่วโมง ระดับที่ผมหย่อนจะอยู่ประมาณแปดถึงสิบคิวต่อชั่วโมงครับ นี่แหละ มัน กะ เบิ่งเอาบ่ายสามครับบ่ายสาม ผมถ้าเบิ่งจนฮอดสี่โมง สี่โมงแลงน้ำก็ยังไหลครับน้ำบ่ขาดครับน้ำบ่ขาดน้ำดีแฮงครับบ่อนี้ น้ำดีแฮง
เจาะ
นะครับ
ประมาณกันแบบ
ก็นี่แหละครับจั่งใดก็
เยี่ยมครับ
ฝากติดตามนำด้วยนะครับว่าระดับน้ำผมจะเป็นแนวใด เดี๋ยวผมจะเอาเอามาให้เบิ่งเรื่อยๆครับ เอามาให้ ไอ้ผู้ที่ใดที่ติดตามผมดูแลใครสงสัยหรืออยากสอบถามวิธีการติดตั้งจั่งใดก็ อ่าทักมาก็ได้ครับคันผมผมผมจะมาตอบทีหลังครับบางเทื่อผมบ่ได้ อยู่ตอบตลอดเวลานะครับ นะครับ น้ำอย่างที่เห็นนะครับ ครับฝากติดตามด้วยครับฟาร์มมีศรีสุขครับขอบคุณครับ